สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่พายขออนุญาตพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ อย่างแรกเลยก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวทุกครอบครัวที่เจอเหตุการณ์แบบนั้นนะคะ ซึ่งเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาเนี่ยสุดท้ายสื่อนะคะ ก็โทษว่าเป็นเพราะเกมสำหรับพี่พายมองว่าเป็นการโทษแบบหาแพะรับบาป ซึ่งแพะรับบาปก็คือเกมอย่างที่พวกเราเล่นมันเหมือนเป็นการหาทางออกให้กับข่าวอะโทษอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ให้ข่าวมันจบไป
มัน
พี่พายยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าพี่พายติดเกม ติดมาตั้งแต่อายุ 22 23 ตอนนี้ 28 ละ และสิ่งที่พี่ได้จากเกมจริงๆเลย จากคนที่ไม่เคยเล่นเกมแล้วมาเล่นเกม คือหนึ่งพี่ได้สังคมที่ดีจากเกม มันไม่ได้มีแค่สังคมแย่ๆหรอกสังคมที่ดีก็มี พี่ได้เพื่อนร่วมเกมที่มีอายุไล่เลี่ยกับพี่ พี่ได้รุ่นน้องดีๆ ที่นับถือพี่นับถือน้องผ่านครอบครัวทางเกม แล้วพี่ก็ได้เห็นว่าการเล่นเกมก็สร้างรายได้ได้เหมือนกัน พี่ก็ได้รายได้จากการรับโฆษณาด้านเกมให้เขา แล้วคนดูรู้ไหม พี่ที่คลุกคลีอยู่กับเกมตลอดหลายปี พี่เห็นมุมมองของน้องๆที่เล่นเกมเนี่ยสามารถสร้างสรรค์รายได้ของเขานะ บางคนก็รับดันแรงให้รับเล่นเกมให้ บางคนก็รับออกแบบรูปภาพตามเกม รูปภาพปก บางคนก็ออกแบบการตัดคลิปงานตัดคลิปผู้ใหญ่ บางคนยังไม่ได้รับรู้ถึงตรงนี้ด้วยซ้ำเด็กๆยุคใหม่นี้ความสามารถเขาเยอะนะคะ จินตนาการเขาก็สูง ถามว่าทำไมพี่พายถึงกล้าออกมาพูด เพราะพี่พายเป็นผู้ใหญ่ที่คลุกคลีอยู่กับเด็กเยอะ บางคนเล่นเกมเก่งกว่าพี่ การพูดจาการมีสัมมาคารวะ การเคารพรุ่นพี่และรุ่นพี่อย่างเราก็ให้เกียรติรุ่นน้อง
สังคมแบบนี้พี่ก็ได้จากการเล่นเกม
พี่ว่าเด็กๆคนหนึ่งจะเติบโตขึ้นมาเนี่ย พี่คิดว่าอยู่ที่การเลี้ยงดูของครอบครัวเขามากกว่านะคะ ว่าเลี้ยงดูมาแบบไหน ได้รับแรงกดดันอะไรบ้างในครอบครัวนะคะ วอนสังคมอย่าโทษเกมเลย